บรรยากาศทางการเมืองตอนนี้นะครับโดยภาพรวมถือว่าไม่ค่อยดีกับรัฐบาลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการใช้พรกฉุกเฉินนั้นรัฐบาลอ้างว่าใช้เพื่อสกัดเชื้อโรคแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่ออย่างรัฐบาลนะครับนอกศบคไปคงไม่มีใครเชื่ออย่างรัฐบาลเผลอๆในศบคเองผมว่ารปภก็คงรู้ว่าคงไม่ใช้ไม่ได้มีการใช้พรกฉุกเฉินเพื่อสกัดโควิดหรอกโดยเฉพาะภาพอย่างเมื่อกี้นะครับจับคนไปในเวลานี้แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉินใช้เพื่อสกัดม็อบของประชาชนหรือไม่เนี่ยประชาชนเขามองว่าใช่ทีนี้คำถามคือถ้าประชาชนมองถูกว่าการใช้พรกฉุกเฉินทำเพื่อสกัดม็อบคำถามคืออะไรอยู่ในใจพลเอกประยุทธ์หรือว่าอะไรอยู่ในหัวใจของทีมพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นทีมเก่าๆในคสช.หรือไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าใหม่ในพลังประชารัฐเป็นไปได้หรือเปล่าว่าฝั่งพลเอกประยุทธ์เองไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกน้องเก่าในคสช.หรือว่าฝั่งข้าราชการหรือว่าฝั่งพรรคการเมืองมองออกว่ากระแสสังคมเวลานี้เบื่อพลเอกประยุทธ์หน่ายพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่การมีผู้นำคนใหม่ซึ่งไม่ได้ชื่อประยุทธ์ทั้งด้วยเหตุผลเรื่องความไม่พอใจการรัฐประหารนะครับหรือว่าความล้มเหลวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประชาชนสัญญาณของการใช้พรกฉุกเฉินเพื่อสกัดประชาชนนะครับประชาชนเห็นตรงกันนะครับส่วนรัฐบาลไม่ยอมรับไม่เป็นไรนะครับแต่สัญญาณนี้เกิดขึ้นในบทที่รัฐบาลคงจะประเมินออกคล้ายๆกับสิ่งที่โพลซึ่งคนในสังคมก็ชอบมองว่าเป็นโพลเชียร์รัฐบาลออกมาพูดว่าตอนนี้คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์หรือคะแนนนิยมของพลของคณะรัฐบาลทั้งหมดนั้นตกต่ำถดถอยลงนะครับซุปเปอร์โพลออกมาบอกแล้วว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลถดถอยลงเพราะฉะนั้นการใช้พรกฉุกเฉินถ้าเป็นไปเพื่อสกัดประชาชนนั้นลึกๆก็คงสะท้อนถึงความกังวลของประชาชนว่า ความกังวลของรัฐบาลนะครับซึ่งคงจะสัมผัสได้ว่าประชาชนเบื่อรัฐบาลนะครับถามว่าประชาชนเบื่อรัฐบาลจริงไหมคำตอบก็คือถ้าเราเทียบรัฐบาลเป็นคณะนักดนตรีหรือเป็นทีมฟุตบอลนะครับมองไปในทีมฟุตบอลทีมนี้ซึ่งมีหัวหน้าทีมที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่พูดถึงพลเอกประยุทธ์แล้วกันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ประชาชนเบื่อหรือไม่เบื่อท่านแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวโดนท่านจับนะครับวิจารณ์ท่านไม่ได้นะครับแต่พูดถึงคณะรัฐบาลคนอื่นๆแล้วกันนะครับมองไปในคณะรัฐมนตรีชุดนี้มีคนไหนในคณะรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งสสพรรคร่วมบ้างที่เมื่อประชาชนเห็นแล้วนั้นรู้สึกว่ารัฐมนตรีคนนั้นหรือสสคนนั้นทำงานดีจริงๆถูกใจประชาชนจริงๆนะครับตัวละครสำคัญของรัฐบาลนอกจากพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรไม่ว่าจะเป็นพลเอกอนุพงษ์นั้นทำงานดีในสายตาพลเอกประยุทธ์แต่ในสายตาประชาชนนั้นประชาชนมองอย่างไรทุกคนในรัฐบาลรู้อยู่แก่ใจทุกคนในประเทศนี้รู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อนึกถึงพลเอกประวิตรนะครับเมื่อนึกถึงพลเอกอนุพงษ์ในฐานะเป็นรัฐมนตรีนั้น ผลงานของทั้งสองคนนี้นั้นมีมากแค่ไหนในสายตาประชาชนไม่ต้องพูดชัดๆรู้อยู่แก่ใจนะครับรู้อยู่แก่ใจเองมองตากันเองประชาชนรู้อยู่แก่ใจว่าเรารู้สึกกับสองนายพลคนนี้อย่างไรไม่ต้องพูดกันนะครับแต่รู้กันอยู่ในใจพูดแค่นี้เข้าใจหัวอกกันคนอื่นๆในคณะรัฐมนตรีประชาชนรู้สึกยังไงคนสำคัญของพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมคิด ไม่ว่าจะเป็นคุณอุตตมะนั้น ภาพลักษณ์ในเวลานี้ไม่ใช่เป็นภาพของคนซึ่งจะมากอบกู้เศรษฐกิจไทยนะครับ คุณสมคิดณเวลานี้ภาพบอบช้ำนะครับ เป็นภาพของหัวหน้าทีมเศรษฐกิจในอดีต ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ และอาจจะหมดบุญในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ อาจจะถูกคุณกรณ์มาเป็นทีมเศรษฐกิจแทน ได้ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งคุณอุตตมะเองนะครับ ณ เวลานี้ภาพของการเป็นนักวิชาการใสๆจบไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นภาพของรัฐมนตรีซึ่งเยียวยาล่าช้า เยียวยาผิดพลาด เยียวยาไม่เป็นระบบ คนตกงาน สาม เดือนตั้งแต่ สิบแปด มิถุนาจนถึงตอนนี้ การเยียวยาประชาชนก็ยังไม่ครบ ไม่จบหมดถ้วนนะครับสิบ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนก็ยังขาดตกบกพร่องอยู่ หรือแม้กระทั่งเป็นคนกำหนดกติกาเยียวยาที่วิปริตในสายตาประชาชนนั่นก็คือใครซื้อประกันสังคม รัฐบาลไม่จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน ให้นะครับ มีอย่างนี้ด้วยประชาชนที่ซื้อประกันสังคมกลายเป็นคนผิด เมื่อมีประกันสังคมคลังเลยขอไม่จ่ายเยียวยาให้กับประชาชนนะครับ นี่คือความรู้สึกของประชาชนต่อคุณอุตตมะสสรัฐบาลเป็นยังไง นึกถึงสสรัฐบาลแต่ละคนสสรัฐบาลแต่ละคนหรือกองหนุนพลเอกประยุทธ์แต่ละคนในสภาไม่ว่าจะเป็นในสภาผู้แทนราษฎรในพรรคพลังประชารัฐเอง หรือในส่วนของวุฒิสมาชิกเองเมื่อนึกถึงนะเวลานี้ประชาชนนึกถึงใครนึกถึงวนอยู่ไม่กี่คนนะครับนั่นคือคุณปารีณาไกรคุปต์นะครับนั่นก็คือคุณศิระเจนจาคะนั่นก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับนั่นก็คือคุณเต้มงคลกิจนะครับหรือว่าในส่วนวุฒิสมาชิกนั้นเมื่อพูดถึงประชาชนก็นึกถึงคนอย่างคุณเสรีนะครับนึกถึงคนอย่างคุณวันชัยสอนสิรินึกถึงคนอย่างครูหยุยนะครับนึกถึงคุณคนอย่างคุณหญิงพรทิพย์ซึ่งแน่นอนว่าคนเหล่านี้นั้นจะดีหรือชั่วไม่มีใครทราบนะครับเป็นมุมมองของคนแต่ละคนแตกต่างกันแต่ว่าในความรู้สึกของประชาชนโดยทั่วไปประชาชนไม่ปลื้มคนเหล่านี้นะครับเมื่อประชาชนเห็นคนเหล่านี้ประชาชนรู้สึกว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ประชาชนควรจะต้องทำงานแล้วเอาภาษีเราไปเป็นเงินเดือนคนเหล่านี้ประชาชนรู้สึกว่าคนเหล่านี้เอาภาษีประชาชนไปทำงานเพื่อพลเอกประยุทธ์ไปทำงานเพื่อรัฐบาลซึ่งมาจากคณะรัฐประหารมากกว่าจะทำงานเพื่อการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบคนเหล่านี้อาจจะเป็นสุดยอดนักการเมืองสุดยอดวุฒิสมาชิกซึ่งตั้งแต่ประเทศนี้มีนักการเมืองมาไม่เคยมีใครทำเพื่อประชาชนเท่าคุณปรินานะครับไม่เคยมีใครทำเท่าประชาชนเพื่อประชาชนเท่าคุณศิระไม่เคยมีใครทำเพื่อประชาชนเท่าคุณวันชัยหรือคุณเสรีก็ได้นะครับประชาชนอาจจะผิดที่มองท่านเหล่านี้ไม่ตรงความจริงและท่านเหล่านี้อาจจะเป็นสสและวุฒิสมาชิกซึ่งทำงานเพื่อประชาชนราวกับเป็นจตุรเทพมาเกิดบนพื้นพิภพช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ได้แต่ในความรู้สึกของประชาชนนั้น มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นณเวลานี้รัฐบาลอยู่ในภาวะ เป็นฝ่ายตั้งรับทางการเมืองในแง่ความรู้สึกนะครับแน่นอนว่าในแง่ตัวเลขสสนั้นรัฐบาลแสดงอิทธิฤทธิ์ทุกอย่างจนเพื่อไทยซึ่งชนะอันดับหนึ่งไม่ได้ตั้งรัฐบาลธนาธรอาจจะถูกดำเนินคดีพรรคพลังประชารัฐซึ่งไม่ได้ชนะเลือกตั้งกลายเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอนาคตใหม่โดนยุบสสอนาคตใหม่ถูกดูดไปอยู่กับฝั่งรัฐบาลรัฐบาลมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านทั้งที่แต่เดิมเสียงรัฐบาลกับฝ่ายค้านเกือบจะเท่าๆกันนะครับตัวเลขสสเป็นแบบนี้ก็จริงแต่ตัวเลขของความชอบธรรมตัวเลขของความนับถือซึ่งอยู่ในใจประชาชนแล้วมันตีค่าไม่ได้นั้นแทบจะไม่เหลือที่ยืนให้กับรัฐบาลต่อไปอีกแล้วนะครับนั่นคือความเป็นจริงของประเทศนี้ในเวลาที่ คนสำคัญของรัฐบาลไม่ว่าจะอยู่ในคณะรัฐมนตรีหรือว่าอยู่ในสภาหรืออยู่ในวุฒิสมาชิกนั้นต้องยอมรับความเป็นจริงอาจจะเป็นคนดีอาจจะเป็นจตุรเทพมาเกิดเพื่อเพื่อมนุษยชาติก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าในความรู้สึกของประชาชนคนเหล่านี้ไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนแต่คนเหล่านี้ทำงานเพื่อการเมืองเพื่อรัฐบาลแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแน่นอนในความรู้สึกของประชาชนเป็นแบบนั้นกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่นะครับ Overview Extra ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับสวัสดีครับ